การทักทายแบบญี่ปุ่น เรามาดูตัวอย่างคำทักทายที่จะต้องใช้กันเป็นประจำทุกวันในบริษัทกันก่อนแล้วกันนะคะ เมื่อพบหน้ากันตอนเช้าเข้าบริษัท ทั้งสองฝ่ายจะพูดคำว่า โอไฮโอโกไซมัส ให้กันและกัน ถ้าภาษาไทยก็สามารถใช้คำว่า สวัสดีค่ะ การโค้งคำนับแบบญี่ปุ่น การโค้งในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า เร หรือ โอจิกิ การโค้งนั้นมี สาม แบบด้วยกันค่ะ แบบแรก การโค้งทักทาย อิชิคุ คือการทักทายกับผู้ที่สนิทแบบเป็นกันเอง วิธีการคือ ก้มตัวทำมุมประมาณ สิบห้า องศาค่ะ แบบที่สอง การโค้งเคารพแบบธรรมดา ฟุซึยุ คือการทักทายกับผู้ที่เรารู้จัก หรือพนักงานขายกับลูกค้า วิธีการคือ ก้มตัวประมาณ สามสิบ องศาค่ะ แบบที่สาม การโค้งเคารพแบบนอบน้อม ซาอิเคเรอิ คือการให้ความเคารพกับผู้ใหญ่ ผู้ที่มีอายุมากกว่า หรือเจ้านายที่มีตำแหน่งสูง วิธีการคือก้มตัวประมาณ สี่สิบห้า องศากับแนวเส้นตรงค่ะ